ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระเช้า วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับ คุณเป็ด ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุทำให้งานเลี้ยงรุ่นล่มไม่เป็นท่า เขามาขอความเป็นธรรมและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างสิ้นเชิงครับ เราไปคุยกับเจ้าตัวกันเลยดีกว่าครับ ที่นั่งข้างๆผมตอนนี้คือคุณเป็ด คุณเป็ดมีอะไรอยากพูดกับเพื่อนๆและท่านผู้ชมบ้างไหมครับ คือวันนั้นมันเป็นงานเลี้ยงรุ่นครับ ผมติดธุระเลยไปถึงช้าที่สุดในกลุ่ม แต่พอเพื่อนเดินเข้าร้านเพื่อนๆกลับเช็คบิลแล้วรีบกลับกันหมดเลยครับ ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ งงมากจริงๆ เรื่องนี้ฟังดูน่าสงสัยนะครับ เรามีหลักฐานครับ ทีมงานเปิดคลิปให้หน่อยครับ กับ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  อืม ผมว่าผมพอจะเข้าใจแล้วล่ะครับท่าน อืม แต่ไปเอาชุดจากไหนมาใส่เนี่ยฮะ กาบกาบกาบ งั้นเราคงต้องแยกย้ายกันตามที่คุณเป็ดว่าไว้นะครับ สวัสดีครับ